สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นการมา แบ่งปันข้อมูลนะครับเป็นรถ 1:10 นะครับเป็นรถบังคับของทามิยาเป็นรุ่น XB Sport 2.4G นะครับ บอดี้จะเป็น Toyota 86 นะครับ ก็คือตัวนี้กล่องน่าจะเก่าเพราะว่าเป็นรถที่ผมซื้อมา หลายปีแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า5ปีแล้ว นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยตัวนี้ผมซื้อมาจากตัวทางบริษัทสยามทามิยานะครับราคาอยู่ 8,000 นะครับตัวนี้จะเป็นรถที่แบบพร้อมเล่นนะครับอันนี้คือหน้าตาของแพคเกจจิ้งมันคือตัวกล่องมันนะครับผมมักจะเก็บกล่องพวกนี้ไว้จะได้แบบ เป็นข้อมูลมันมีข้อมูลพวก story ของกล่องอะไรเงี้ยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับหน้าตาด้านหลังก็ประมาณนี้ นะ คร่าวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเอากล่องลงหน่อย ในกล่องครับก็จะประกอบด้วยตัวนี้ อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรล แล้วก็ ตัวรถ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่คือในส่วนของที่กล่องให้มานะครับ ผมจะอธิบายนิดนึงครับอันนี้เป็นรถบังคับนะครับสเกล1:10นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนตัวนี้จะเป็นรถบังคับระบบไฟฟ้านะครับ เป็นของค่ายทามิยานะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียด detail ที่มากกว่ารถบังคับที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป ผมหมายถึงพวกตามในห้างอย่างบิ๊กซีโลตัสหรือว่าในเซ็นทรัลอะไรพวกนี้ครับที่เขามีแผนกของเล่น เขามีรถบังคับขายแต่พวกนี้จะแตกต่างออกไปนะครับผมจะขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนก็คือตัวการส่งสัญญาณคือรีโมท นะครับตรงนี้เราเรียกว่า RC นะครับ RC Car ก็คือ Radio Controller Car ก็คือรถบังคับวิทยุฉะนั้นก็จะใช้ตัว Radio คือนี้คือตัว Remote Control นะครับ ซึ่ง Remote Control ตัวนี้เนี่ย จะเป็นรุ่นที่ใช้คลื่น 2.4G นะครับ คือวิทยุจะใช้การส่งสัญญาณเนี่ยอาจจะมีรุ่นเก่าเมื่อก่อนนี้เขาจะใช้ AM FM ซึ่งจะมีปัญหาเรื่องของการส่งสัญญาณไปแล้วเนี่ยคลื่นมันทับซ้อนกันนะครับแต่ถ้าเป็น 2.4G ปุ๊บ มันจะไม่มีคลื่นที่ทับซ้อนกันคุณสามารถจะเล่นได้พร้อมกันหลายๆคันในเวลาเดียวกัน แบบเรามีเพื่อนเล่นกับเพื่อนอยู่10คนเงี้ยไม่จะไม่มีคันไหนที่ขึ้นตรงกันเลยถ้าคุณใช้รีโมทระบบรถที่เป็น 2.4G นะครับ ทีนี้แหล่งจ่ายไฟครับด้านล่างนะครับเปิดมาปุ๊บ ก็จะใช้ถ่านขนาด AA 4 ก้อนนะครับ ซึ่ง ถ่านเนี่ยผมจะแนะนำคือคนที่จะเข้ามาเล่นนะครับ คุณควรจะใช้เป็นถ่านชาร์จนะครับไม่แนะนำให้ใช้แมงกานีสหรือว่าถ่านอัลคาไลน์เพราะว่าพวกนั้นเป็นถ่านที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณซื้อรถมาในราคา 8,000 คุณก็ต้องมี นี่ครับอันนี้คือถ่านชาร์จนะครับอันนี้เป็นถ่านเก่าแล้วนะครับเป็นของที่ผมใช้นานแล้ว ถ่านชาร์จครับก็จะมีอยู่หลักๆนะครับสำหรับขนาด 2A นะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย มีอยู่ 2 แบบเป็นนิกเกิลแคดเมียมกับนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับอักษรย่อจะเป็น NICD กับ NIMH แนะนำให้ใช้เป็น NIMH นะครับแบบเดียวที่ใช้กับกล้องถ่ายรูปเมื่อก่อนนะเพราะว่าพวกนี้คือเวลาที่เราใช้ไปถ้าแบตยังไม่หมดสามารถชาร์จได้ทันที จะต่างกับ NICD นะครับที่มันต้องล้างถ่านให้หมดก่อนถึงจะชาร์จใหม่ได้ไม่งั้นถ่านจะเสีย ฉะนั้นแนะนำให้ใช้เป็น NIMH นะครับแบบนี้นะครับเป็นถ่านนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ขนาด 2A นะครับความจุของถ่านเอาที่สะดวกนะครับ เมื่อมีถ่านแล้วคุณต้องมีนี่ครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น เครื่องชาร์จถ่านนะครับเป็นขนาด 2A และก็สามารถชาร์จ 3A ได้ นะครับ ซึ่ง เครื่องชาร์จถ่านมีหลายราคาหลายรุ่นนะครับแนะนำให้ใช้ เป็นตัวกลางๆนะครับไม่ต้องแพงมากก็ได้แต่จะไม่แนะนำให้ใช้พวกถ่านเครื่องชาร์จถ่านที่เป็นแบบ Quick Charge นะครับแนะนำเป็นแบบพวกนี้จะดีกว่าเพราะ Quick Charge ถ่านจะร้อนมากนะครับเวลาถ่านร้อนมากๆบ่อยๆถ่านจะเสื่อมสภาพได้ง่ายกว่านะครับ ก็จะใช้ไปแนะนำเป็นตัวนี้นะครับผม ฉะนั้น เราก็จะได้เครื่องชาร์จถ่านชาร์จนะครับตัว สายชาร์จ ถ้าเป็นของรุ่นนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสายชาร์จเราใช้สายชาร์จของมือถือได้เลยนะครับ นี่ก็คือที่เราต้องมีนะ ครับ และที่ตัวรถครับ ถัดมา นี่คือตัวรถเนี่ย ผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่คือผมถอดมันจะมีกิ๊บล็อกทั้งหมด4จุดนะครับผมถอดไปแล้วนะครับ ก็จะยกมาให้ดู ตัวรถตัวนี้เป็นรุ่น ทามิย่า tt-01 Type E เป็นตัว Ready to Run จากโรงงานมาให้นะครับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆที่เล่นอยู่จะรู้ว่าตอนนี้มันไม่ใช่รถเดิม เดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับ ตัวรถนะครับก็ จะเป็น ระบบไฟฟ้าที่ผมเปลี่ยนแปลงไปเป็น เดิมทีเนี่ยนะครับระบบไฟฟ้าตัวนี้จะใช้เป็นแหล่ง จ่ายโทษครับเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับที่เป็น2สายเป็นแบบแปลงถ่านนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็น แบบ brushless นะครับ3สาย ซึ่งถ้าเปลี่ยนตัวแหล่งจ่ายไฟตรงนี้ตัวนี้คือเราเรียก ESC ครับหรือ Speed Control นะฮะ คือทำหน้าที่คือจ่ายไฟให้กับมอเตอร์คือตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนชุดนี้มอเตอร์เราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ผมจะลงรายละเอียดนิดนึงคือตัวมอเตอร์เนี่ย3สายอ่ะมันจะมีแยกไว้2ส่วนเป็นแบบ มีเซ็นเซอร์กับไม่มีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีเซ็นเซอร์นะครับสายเซ็นเซอร์คือสีดำเส้นนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์จะส่งผลให้การเลี้ยงคันเร่งมันละเอียดกว่าแบบไม่มีเซ็นเซอร์ แตกต่างกันตรงนี้นะเอาง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้เปลี่ยนแปลงเรื่องของ servo นะครับซึ่ง servo คือตัวภาคบังคับเลี้ยวทำหน้าที่คือเป็นชักเลี้ยวส่วนนี้นะครับคือ servo คือตัวด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ด้านล่างทำหน้าที่คือควบคุมชักเลี้ยวตรงนี้ให้ล้อมีการเลี้ยวซ้ายนะครับหรือเลี้ยวขวา นะครับคือชุดนี้ servo ตอนนี้ก็หลักๆผมแยกเป็น2ส่วนแล้วกัน แบบสั้นๆง่ายๆก็คือเป็น servo แบบ ดิจิตอลกับอนาล็อกนะครับ แต่ว่าอนาล็อกนี่ผมว่ามันน่าจะมีค่อนข้างน้อยแล้วจำกัดการขายน้อยแล้วเขาว่าเป็นรุ่นเก่า ส่วนใหญ่น่าจะเป็นดิจิตอลกันเยอะขึ้นแล้วของจีนก็เป็นดิจิตอลแล้วแต่อาจจะเป็นดิจิตอลแท้ไม่แท้ก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ ถ้าจะเล่นแนะนำให้ใช้เป็นดิจิตอลนะครับ ก็เอาราคาตามที่เรามีงบประมาณนะครับอย่างคันนี้เนี่ยชุดไฟเนี่ยบอกเลยครับเป็นชุดไฟของงานที่ ไม่ใช่งานแท้นะครับ อย่าง Speed Control เนี่ยจะเป็น T-Sky นะครับก็ขนาด 120 แอมป์เป็นงาน Copy มานะครับ และที่ดีหน่อยก็จะเป็นตัวนี้มอเตอร์เป็น Speed Passion นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น 11.5 turn นะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่คันนี้เป็นแบตเตอรี่โพขนาด2เซลล์นะครับ เป็น Hard Case นะครับ คือตัวนี้ 80C นะครับ 6,000 มิลลิแอมป์ ก็คือ 6,000 มิลลิแอมป์คือความจุนะครับ 80C คือ การจ่ายไฟนะการจ่ายไฟ ต่อเนื่องนะ คือแบบเป็นค่า peak ของมัน นะครับเนี่ยนี่แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมจะพูดแบบคร่าวๆไปก่อนนะผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ถ้าบางคนทักท้วงไงก็ผมทราบดีนะครับแต่ว่าคลิปมันต้องแบบกระชับนิดนึงนะ แล้วก็คันนี้มีติดตั้งนะครับปีกนกบนแบบปรับได้นะครับก็คือตัวชิ้นนี้นะครับ ชุดนี้นะครับปีกนกบนเนี่ย นะครับตัวนี้ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ มุมล้อเนี่ยมันจะมีมุม caster camber toe in toe out นะครับเราก็คือแบบปรับให้มันได้เหมือนรถจริงเพราะมันจะส่งผลต่อการทรงตัวของตัวรถการควบคุมของรถ ถ้าเดิมๆมาเลยและใส่ตัวชุดไฟแบบ brushless เนี่ย ค่อนข้างที่จะคุมรถค่อนข้างยากครับ แต่ทีนี้เราทำพอเราตั้ง toe in toe out เนี่ย camber แล้วเนี่ยมันจะทำให้แบบรถมันเล่นได้ง่ายขึ้น นะครับควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ หลักๆก็ผมจะชี้ดูอย่างที่บอกไปว่าผมใส่ปีกนกบนแบบปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะตั้ง camber ของตัวรถได้นะครับ camber ที่เขาแนะนำกันนะครับเพื่อนๆผมในกลุ่มแนะนำกันมาเนี่ยก็คือให้ด้านบนของล้อนะครับผมจะไม่ใช้ศัพท์เทคนิคเยอะนะเพราะเดี๋ยวจะงงกัน เดี๋ยวจะตั้งนี้นิดนึง โอเคครับ เราจะเห็นมุมล้อนี้นะฮะจะเห็นว่าล้อเนี่ยอันนี้คือล้อหลังด้านขวา ด้านบนของล้อจะหุบเข้าด้านใน สังเกตนะครับตรงนี้ จะเอียงเข้าด้านในเหมือนกันฝั่งนี้ ตัวล้อฝั่งนี้นะครับด้านบนจะเอียงเข้าด้านในนะครับ นี่มุม camber นะครับ ส่วนด้านหน้าทำแบบเดียวกันนะครับก็คือ มุมล้อส่วนนี้จะหักเข้าด้านในนะครับด้านบนเนี่ยหักเข้าด้านหาตัวรถนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับถัดมาเป็น toe in toe out นะครับ ก็ด้านหลังครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมเพราะองศามันน้อยก็คือด้านหลังเนี่ยถ้าเราจับรถ อยู่มุมนี้นะครับ ล้อเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันจะไม่ตั้งตรง นะครับ มันจะไม่ได้ตั้งตรงๆแบบนี้ แต่จะเอียงอย่างนี้ นะครับ นี่คือล้อหลัง ส่วนล้อหน้า นะครับ ล้อหน้า ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะบานออกอย่างนี้ จะไม่ตั้งตรงนะ จะบานออกอย่างนี้ นะครับจะตรงข้ามกับข้างหลังการทำแบบนี้จะส่งผลให้เกาะถนนในทางโค้งได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทางตรงวิ่งแล้วรถวิ่งตรงขึ้นนะครับ อันนี้หลังจากผม setting ตามที่เพื่อนๆผมบอกมา control รถดีขึ้นเยอะเลยครับมันจะทำให้คุมรถได้ง่ายขึ้นมันจะคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับส่งกำลังด้วยเพลาตรงกลางจากมอเตอร์ตรงนี้เป็นห้องเกียร์ นะครับเมื่อเราผมจะลองหมุนให้ดู นะครับโทษที จะเห็นว่าเนี่ยครับเพลาขยับเห็นไหมฮะ คือพอเรารับกำลังจากมอเตอร์เนี่ยนะครับมอเตอร์ส่งกำลังมาที่ชุดเฟืองเกียร์ส่งไปที่เพลา เพลาก็จะส่งไปที่ล้อนะครับตัวเนี้ยผมทำด้านหน้าไว้ก็คือให้เพลาหน้าเนี่ยให้ล้อหน้าซ้ายและขวาเนี่ยล็อกเอาไว้ให้ล้อหน้าซ้ายขวาหมุนไปในทางเดียวกันนะครับ หมุนในทางเดียวกันนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าบางคนก็เรียก spool นะ ต่อตรงอะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกกันแต่ผมขอให้เข้าใจว่าคือมันเป็นแบบนี้นะครับ คือเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบข้างหลังนี้ คือเวลาเราหมุนนะครับล้อฝั่งตรงข้ามมันจะหมุนในทิศทางตรงกันข้าม นะครับนี่คือปกติ แต่ข้างหน้าเนี่ยผมทำให้เป็น spool เอาไว้นะครับ เป็นต่อตรงเอาไว้ มันจะส่งผลให้การเข้าโค้งการวิ่งมันดีกว่านะครับจากการที่ผมลองนะผมว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมใช้จระบีที่มันหนืดขึ้นในชุดห้องเกียร์ ก็อาจจะทำให้มันแบบบางจังหวะถ้ารับกำลังมากๆก็ทำให้ล้อมันหมุน ทิศทางเดียวกันทั้งซ้ายขวา นะครับ คือมันผมตั้งให้มันหนืดขึ้นนะครับ โช้คอัพนะครับคันนี้ใช้เป็นโช้คของ HSP นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ ก็คือตรงส่วนนี้ครับที่เห็นเป็นโช้คอัพข้างหลังดีกว่าเห็นชัดกว่า โอเค ก็คือชุดนี้นะครับที่เห็นซ้ายขวาเหมือนกันตรงนี้คือโช้คอัพของตัวรถนะครับซึ่งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยผมใช้น้ำมันโช้คเบอร์เดียวกันนะครับสปริงโช้คตัวเดียวกันแต่ว่าผมตั้งให้ ผมทำเขาเรียกว่า rebound นะครับของโช้คนะ คือทำให้ข้างหลังเนี่ยนิ่มกว่าข้างหน้านิดนึงนะครับ เลยปกติแล้วเวลาเราเช็ดโช้คเนี่ยเราทำให้หน้าแข็งหน่อยหลังนิ่มหน่อยคือซ้ายหน้ากับหลังเนี่ยน่าจะแข็งกว่าข้างหลังนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับ แล้วก็ในกรณีนี้รถเนี่ยเป็นรถวิ่งทางเรียบครับวิ่งในสนามฉะนั้นก็จะเน้นเรื่องของการโหลดนะครับให้รถมันเตี้ย ให้สูงจากพื้นขึ้นมาไม่เยอะนะครับเพราะว่าถ้ามันสูงมาเยอะเนี่ยรถมันจะลอยเวลาเข้าโค้งแรงๆโอกาสพลิกมันจะมี ที่อันนี้ที่ผมเล่นแล้วผมเจออาการนะ ก็เลยแบบโหลดเตี้ยลงมามันจะส่งผลให้การยึดเกาะถนนได้ดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ๋อเพจบนเนี่ยมันจริงๆมันจะมีชิ้นบนอยู่อีกชิ้นหนึ่งอันนี้ผมยกชิ้นบนออกนะครับคือมีพี่ท่านหนึ่งที่เล่นเขาบอกว่าให้ตัวถังรถมัน twist ได้ นะครับมันแบบ มันให้ตัวได้นะครับทีนี้ถ้ามีด้านบนเนี่ยมันทำให้ได้ให้ตัวได้ยากผมก็เลยเอาออกไป นะครับ ก็ดีขึ้นนะผมว่าผมลองทำแล้วเนี่ยทำตามที่เขาบอกมาเนี่ยมันดีขึ้นนะ มันให้ตัวในทางโค้งได้ดีขึ้นมันไม่แข็งจนแบบคุมรถไม่ได้อะไรเงี้ยมันคุมได้ดีกว่าคืออันไหนที่ทำแล้วแบบมัน work อ่ะผมก็คงไว้อันไหนผมทำแล้วมันแบบไม่ work ผมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคครับเบื้องต้นเนี่ยรถคันนี้ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับส่วนจุดหมุนต่างๆของ ลูกปืนผมจัดเปลี่ยนหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นรถคนที่ใครที่แบบอยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็คือแนะนำเป็นตัวลูกปืนอ่ะให้เปลี่ยนให้หมดเลยจากเป็นบูธธรรมดามาให้เป็นลูกปืนทั้งหมดนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนเลยเป็นตัวแรก ถัดมา ก็คือชุดไฟคือรถเนี่ยบางรุ่นมันไม่มีมาให้บางรุ่นมีมาให้นะครับอย่างตัวนี้มันเป็น ready to run มามันเป็น RTR มา มันก็จะมีพร้อมมาหมดแต่มันจะไม่มีแบตเตอรี่ที่ตัวรถกับรีโมทฉะนั้น ถ้าคุณจะเล่นคุณต้องซื้อแบตเตอรี่1ก้อนแล้วก็แบตเตอรี่สำหรับใส่รีโมทอีกชุดหนึ่งนะครับถึงจะเอามาเล่นได้นะถึงมันจะเป็น RTR นะครับ พอเล่นแล้วก็ค่อยๆแต่งไปนะครับยังไม่ต้องแบบแต่งทีเดียวเพราะว่าบางทีเราหารถไม่เจอนะคือหาอาการที่ถูกต้องหรือที่เราแบบคุมรถแล้วรู้สึกโอเคมันจะไม่เจอเพราะถ้าเราแบบ เปลี่ยนแปลงมันไวไปเงี้ยบางทีเราไม่สามารถคุมมันได้ครับ เราต้องเล่นรถตามกำลังเรานะ นอกจากกำลังทรัพย์แล้วคือความสามารถในการ control ด้วยนะครับอย่าให้มันแบบไปพร้อมๆกันนะอย่าให้แบบรถนำเราไปแล้วเราแบบตามรถเพราะว่าเรา ความสามารถเราไปไม่ถึงตัวรถเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายเวลาเล่นได้กล่าวคือถ้ารถมันวิ่งเร็วมากรถมันแรงแรงมากแต่เราคุมไม่อยู่อ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุได้รถมันชนอะไรเงี้ยมันก็จะเสียหายนะครับแนะนำให้แบบ ให้เราพัฒนาฝีมือแล้วเอารถตามเราขึ้นมา เราจะ save cost กว่าในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับ ทีนี้ถัดมาเรื่องรีโมทนะครับผมอัพมารีโมทตอนนี้ที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Fly Sky นะครับ FSGT34 นะครับเป็นรีโมทรุ่นเก่า นะครับปัจจุบันก็ยังมีคนใช้อยู่แต่น้อยลงแล้วนะครับเพราะว่ามันมีข้อจำกัด คือดีกว่ามันก็ดีกว่าในยุคแรกๆของมันนะครับยุคแรกก่อนหน้านี้มันก็จะไม่มีแบบระบบที่เป็น display แบบนี้นะครับดิจิตอลมันจะไม่มีเป็นแบบอนาล็อกทั้งหมด ตัวนี้เป็นดิจิตอลมาให้แล้วแบตด้านล่าง มาเป็นแบตก้อนคล้ายๆแบตมือถือรุ่นเก่าๆที่เราเคยใช้กันนะครับก็เลยทำให้เราไม่ต้องซื้อแบตใหม่นะครับใช้แบตของมันได้เลย เวลาเสียบชาร์จก็ชาร์จด้วยใช้ปลั๊กของมือถือได้เลยนะครับมันก็เป็นข้อดี แต่ความเสถียรของคลื่น 2.4 ของมันเองอ่ะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับถ้าคนเข้ามาเล่นใหม่ๆถ้าคุณซื้อรถ RTR มาอยู่แล้วรีโมทตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับมันมีมาในชุด แต่ถ้าจะอัปเกรดให้ไปอัปเกรดเป็นแนะนำเป็นพวกฟูตาบ้าหรือซันว่านะครับมันจะดีกว่าตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ดีนะครับตัวนี้ดีแต่ซันว่ากับฟูตาบะดีกว่านะครับ โอเคมาที่เครื่องชาร์จครับเมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วเมื่อกี้เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ นะครับ นี่คือแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับหรือเขาเรียกว่า LiPo นะครับ ทีนี้ เครื่องชาร์จก็ต้องเป็นเครื่องชาร์จ LiPo นะครับตัวนี้เป็น นะครับเป็นเครื่องชาร์จ LiPo แบบ balance charge นะครับซึ่งเป็นเครื่องรุ่นเก่ามากแล้วนะครับผมต้องแจ้งนิดนึงก่อนว่ารุ่นเครื่องนี้ผมใช้มาประมาณ15ปี กว่าๆแล้วล่ะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วแต่ว่า น่าจะไม่ต่ำกว่า15ปีไอ้เครื่องตัวนี้นะมันเก่ามาก คือ มันก็ชาร์จได้นะครับตัวนี้แต่ปัจจุบันมันมีเครื่องที่ดีกว่านี้นะถ้าจะได้ซื้อแนะนำให้ซื้อเครื่องรุ่นใหม่นะครับอย่าซื้อเครื่องรุ่นเก่าแบบนี้มาใช้นะครับเพราะเครื่องตัวนี้เมื่อก่อนตอนขายใหม่ๆเลยมันเป็นหลักพันนะเดี๋ยวนี้มันแค่ไม่กี่ร้อยละนะครับแนะนำให้ซื้อรุ่นใหม่มาใช้มันจะมีฟังก์ชันการชาร์จอะไรต่างๆที่ดีกว่าตัวนี้นะครับแต่อันนี้ก็ชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้แต่รุ่นใหม่ดีกว่า นะครับแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยนะ โอเคครับเบื้องต้นสำหรับการเล่นรถบังคับครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ในงบประมาณที่ไม่ จริงๆผมก็ต้องบอกว่ามันก็สูงอยู่นะถ้าเทียบกันกับรถจีนนะไอ้รถคันนี้ก็ราคาสูงอยู่ไม่ถูกนะ ราคาก็เบื้องต้นก็ 8,000 เงี้ยก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ แต่แบบถ้าคนอยากจะเล่นแบบ body สวยๆสเกลดีๆ แล้วก็แบบมีอะไหล่เยอะๆอะไรเงี้ยทามิยาก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับมันจริงๆก็มีหลายค่ายครับแต่ว่าทามิยาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เดี๋ยว แล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปอยู่นะครับผมอยากบอกว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นรถที่ มีอายุ กี่ปีแล้วเนี่ยน่าจะ 7-8 ปีแล้วครับ ฉะนั้น มันราคาตัวรถคือ 8,000 บาทนะครับ แล้วก็ มีแบตเตอรี่มีเครื่องชาร์จเบ็ดเสร็จแล้วคุณจะไม่มีค่าใช้จ่ายประมาณสัก10,000บวกลบในการเล่นรถบังคับทามิยารุ่นนี้นะครับ RTR นะครับ แต่ <coughs> ถ้าคุณงบประมาณน้อยกว่านั้น คุณก็ยังเล่นได้นะครับคือมันก็มีของที่เป็นรุ่นมือสองจำหน่ายหรือถ้าคุณอยากได้มือหนึ่งเลยแต่อยากคุมราคาให้มันถูกลงตัวนี้มีชุด kit นะครับชุด kit คือแบบชิ้นส่วนที่คุณต้องมาประกอบเองทำสีเองอะไรพวกนี้ครับคือ body มันมาจะเป็นพลาสติกใสๆคุณต้องทำสีเองชุด kit คันหนึ่งตกไม่เกิน 5,000 นะครับโดยประมาณนะราคาคร่าวๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 นะครับบริษัทสยามทามิยามีขายนะครับ ส่วนพวกรีโมท อย่างที่ผมบอกไปครับรีโมทคุณอาจจะเอารีโมทตัวนี้มาใช้ FSGT 3C ตัวนี้ก็ได้นะครับราคาอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ แล้วก็ซื้อแบตเตอรี่ เครื่องชาร์จนะครับเบ็ดเสร็จก็ ชุดไฟด้วยเบ็ดเสร็จก็ประมาณสัก10,000เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็น10,000ที่แบบ มันจะมาคุณมาแล้วมันจะแรงกว่าของเดิมติดรถมันจะแรงกว่าของเดิมติดรถเพราะของเดิมติดรถอย่างที่บอกไปว่ามันชุดไฟเนี่ยมันมาเป็นแบบธรรมดาเป็น2สายแต่ที่ผมใส่มาเป็น3สายราคาก็อยู่ประมาณ speed กับมอเตอร์รวมกันประมาณพันกลางๆครับพอหาได้นะมือหนึ่ง แล้วก็แบตเตอรี่ก็ลูกหนึ่งประมาณพันนิดนะครับเครื่องชาร์จเนี่ยถ้าอย่างเป็นรุ่นที่ผมยังใช้อยู่เนี่ยทำรุ่นเก่านะอย่างที่บอกไปไม่กี่ร้อย คร่าวๆรวมตัวเลขแล้วเบ็ดเสร็จประมาณสัก10,000เอาอยู่นะครับ ไม่น่าจะเกิน สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็คือลองไปติดต่อทางบริษัทสยามทามิยาดูนะครับหรือ ถ้าจริงๆก็มีแหล่งจำหน่ายด้วยนะครับที่เป็น คือถ้าเป็นของแบรนด์ทามิยาเนี่ยมีแหล่งจำหน่ายนะครับอย่างเช่น สาย3นะครับพุทธมณฑลสาย3นะครับก็จะเป็นร้านสุวรรณกรนะครับ ที่ไหนมีอีก จริงๆมันมีเยอะมากเลยครับคือถ้าเป็นรถบังคับเนี่ยแต่ว่าผมไม่แน่ใจนั่นเองว่าเขามีทามิยาขายไหมแบบในรุ่นนี้นะแต่ที่ผมชัวร์สุดเพราะว่าเป็นที่ที่ผมไปซื้อมาเองผมการันตีว่ามีแน่นอนคือบริษัทสยามทามิยาตั้งอยู่ที่ RCA นะครับ ไปก็ไม่ยากนะครับมีที่จอดรถนะครับชั้นใต้ดิน ถ้าคุณแบบไม่อยากจะเสียเงินเยอะคือ 8,000 รู้สึกว่าสูงไปอะไรเงี้ยก็อาจจะซื้อตัวถูกกว่านั้นก็ได้นะครับมี body ให้เล่นหลายตัวนะครับหรืออยากจะชอบประกอบเองก็ได้ราคาก็ถูกลงมาแล้วชุดไฟก็ค่อยมาหากันทีหลังชุดไฟก็คือพวกรีโมทพวก speed control นะครับค่อยมาหาทีหลังเอา หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับนี่เลย เป็นชื่อใน Facebook ผมนะครับ เป็นชื่อใน Facebook ผมแล้วก็เบอร์โทรต่อนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับสอบถามได้ ไม่ซื้อขายกันไม่เป็นไรนะครับแต่แบบมาสอบถามข้อมูลได้เพราะจริงผมไม่ได้ขายของตัวนี้เป็นหลักนะครับ ก็แต่ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เบอร์นี้ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ